ทุกที่ต้องมีหัวหน้า ครอบครัวก็ต้องมีหัวหน้าครอบครัวเช่นเดียวกัน ครอบครัวที่ไม่มีหัวหน้าครอบครัวท่านรู้ไหมว่าเขาสุดแสนจะยากเข็นลำเค็ญขนาดไหน เพราะเขาขาดหัวหน้าครอบครัว พวกเราโชคดีแล้วที่มีหัวหน้าครอบครัวหรือบางคนกำลังเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่มีบางคนที่ไม่มีหัวหน้าครอบครัวเพราะครอบครัวของเขาหัวหน้าครอบครัวของเขาเป็นผู้เสียสละ เป็นผู้กล้า ทำเพื่อประเทศชาติ ทำเพื่อส่วนรวม แต่ครอบครัวของเขาต้องการความช่วยเหลือ เราสามารถช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นได้ เพียงแค่ซื้อดอกป้อบปี้คนละดอกสองดอกสามดอก เนื่องในวันทหารผ่านศึก สามกุมภาพันธ์นี้ เพื่อช่วยเหลือครอบครัวพวกเขาเหล่านั้น ให้อยู่อย่าง มีศักดิ์มีศรีมีเกียรติตาม สภาพ พอสม